ค่ะพี่น้องพวกกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ อันนี้มาพบพ่อคุณแม่มาเดินห้างนะคะขอโทษนะคะ คุณแม่ คุณแม่มาจากที่ไหนคะ
คุณแม่มาจากพัฒนาการ 51
ที่กรุงเทพนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่ฟังคลื่นคน103พี่ท็อปสราวุธอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วคุณแม่ติดตามคลื่น103มา2 ปีแล้วนี่จะครบรอบวันเกิดขึ้นแล้ว
อืมค่ะ
พอดีคุณแม่มาเดอะมอลล์ประจำคุณแม่ก็เลยขึ้นมาดูว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มีหนังคายอ้อจะมาเข้าวันที่ 17 นี้แต่ว่ารอบื
อ ม
สื่อมวลชนจะเป็นวันที่ 15 แม่ก็เลยมาเผื่อมีบัตรแต่แม่ยังไม่ได้บัตรนะ
อืม ค่ะอ๋อปกติคุณแม่รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหมคะ
รู้จักค่ะ ตามดูในเฟซในนู่นป้าดูแล้วก็ทักทายไปเรื่อยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะแสดงว่าคุณแม่ติดตามตลอด
ติดตามว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่ไหนที่ไหน
อ๋อ
แม่ก็ไป
อืมเมื่อกี้หนูเห็นหนูเดินเข้ามาเห็นคุณแม่ไปถ่ายรูปป้ายขายอ้อค่ะ
แม่ก็ ใช่ค่ะแม่ก็มาถ่ายรูปป้ายแล้วก็ตอนนี้มาถ่ายหน้าเวที
อืม อื
มีกำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่
ม ค่ะ แล้วคุณแม่รู้ว่า บอสโจ
จ้ะ
วงสาวน้อยจะจัดสวัสดีค่ะ
จ้ะ
วงสาวน้อยจะทำหนังคุณแม่รู้สึกยังไงคะ
แม่ดีค่ะทำหนังให้คนได้ดูได้รู้ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับคำว่าคายอ้อที่มีคนสงสัยว่าแปลว่าอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
คือ
ขนลุกไหมคะคุณแม่
ขนลุกค่ะเห็น teaser ที่ขนพูดอะแม่ขนลุกเลยแม่บอกโอ้ยสงสัยเป็น
แล้วคุณแม่เห็นพิธีเมื่อวานบ้างไหมคะ ค่ะ อืมหนูยังขนลุกเลย
คิดว่าหนังน่ากลัวเปล่าจะคิดในใจนะเพราะว่าดูแบบโอ้ย
อืมค่ะ ค่ะ
น่าตื่นเต้นอะดูน่าอยากดู
น่าตื่นเต้น แล้วก็คุณแม่รู้จักไหมคะว่าขออนุญาตถามว่ารู้จักไหมคะวิธีพิธีคายอ้อหรือว่าคายอ้อแปลว่าอะไร หรือว่ายังไม่เคย
ก็เหมือนกับว่าเราไปลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งที่เป็นจริงแต่เราไม่เชื่อ
อืม ค่ะ
ป้าคิดแบบนั้น
ค่ะอืมแต่คุณแม่ก็อยากรู้เนาะ
จ้ะแม่คิดแบบนั้นจ้ะ อยากรู้
อยากรู้ว่าประเพณีทางอีสานเป็นยังไงบ้างหรือว่าแบบว่าของหมอลำเป็นยังไงอืม
จ้ะเราต้องมาดูใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ จ้ะใช่ใช่ แล้วแม่เป็นคนใต้นะแต่แม่ก็ได้หมดทั้งทุกภาค
เออ ค่ะอ๋อ ค่ะ
แต่โอเคเรื่องอาหารอะไรแม่ก็กินทุกภาคทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งใต้
ดูอืม อื ม แต่คุณแม่เห็นว่าเป็นหนังเรื่องนี้แต่คุณแม่ก็อยากรู้
ใช่ค่ะ
ว่ามันรายละเอียดยิบย่อยมันเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ ก็แม่ก็อยากให้ หนังคายอ้ออะ
ค่ะ
เหมือนกับหนังสัปเหร่อที่รายได้พุ่งเป็นพันล้านอะแม่รายได้ดีขนาดนั้น
อืมค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ คนที่ทั่วไปจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ต้องมาดูต้องมาศึกษา
ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกที่ว่า
ใช่
หมอลำทำ
ใช่ใช่แม่ก็บอกอุ้ยคุณเจอนี่ก็เก่งนะทำหนังด้วยแต่ว่ายังว่านี่หมอลำทำหนังนี่มันหายากนะเหมือนทางใต้ที่เอกชัยทำ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยป้าก็ดูเหมือนกัน
อืม อื
จ้ะ
ม
ป้าติดตามหมดเลยเกี่ยวกับลูกทุ่งนี่
ค่ะ
กับหมอลำนี่ป้า
อ๋อติดตาม
แม่เมื่อก่อนแม่ฟังหมอลำไม่ออกเดี๋ยวนี้แม่ฟังได้
ค่ะ
แม่ชอบไปรำชอบไปอะไรเต้นหน้าเวที
อืม อ๋อ แสดงว่าคุณแม่อยู่ในโซนกรุงเทพ
ใช่แม่อยู่กรุงเทพมา 40 กว่าปีแล้วแต่แม่เป็นคนใต้
พัก คือบ้านอยู่ที่ อ๋อแต่ทีนี้เวลาสาวน้อยมาแสดงที่กรุงเทพคุณแม่ได้ไปดูบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
อ่ะเคยไปดูที่ ร่วมกับคลื่น103ที่จัดที่
อืม
ไอ้รังสิตนั่นแม่ก็ไปดูบัตร 2 วัน2
ค่ะ ค่ะ
วันนะแม่ซื้อบัตร 2 วัน
อืมค่ะค่ะค่ะอ๋อ
นะ
แล้วคุณแม่เคยได้ใกล้ชิดน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะ
เคยไปดูที่ ลูกงานลูกทุ่งที่อนุสาวรีย์ชัยแม่เห็นพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งไป2
อืม
ครั้งแล้วแม่ก็ไปดู2 ครั้งอะ
เหรอคะเป็นยังไงบ้างเห็นน้องตัวจริง
สนุกจ้ะน่ารักน้องเก่งมากอายุยังน้อยแต่น้อง
น่ารัก ค่ะ อ
แบบจะพูดยังไงเนี่ยว่าน้องเป็นคนเก่งหลายอย่างการแสดงเอยอะไรเอยแต่ที่ไปดูที่
ืม ค่ะ ค่ะ
ไอ้รังสิตนั่นแม่ก็ดูน้องจนจบแม่ก็ถ่ายไว้เยอะเลย
ค่ะ อืมได้จับมือน้องไหมคะ
จ้ะ ก็ไปยืนอยู่ใกล้หน้าเวทีแต่ว่ายัง
หรือยัง อา แต่ยังไม่ได้จับมือถ้าจับมือน้องจะขนลุกนะคะคุณแม่
ไม่ได้จับเพราะ <laughs>
ค่ะใครไปก็อยากจับมือนะค่ะ หรือว่ามาพรุ่งนี้คุณแม่อาจจะได้มาเห็นใกล้ๆอีกก็ได้แต่คุณแม่ก็ตื่นเต้นเนาะมาตั้งแต่วันนี้เลย
ใช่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 นั่น ใช่เพราะว่าปกติแม่ดูแล้วแม่ก็ชอบถ่ายรูปแม่ก็ถ่ายไว้เต็มอัดไปด้วยที่น้องเต้นเลยอะไรเอ่ยที่ออกมาแบบแม่ชอบมากแม่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ
เนี่ยออกไปเต้นหน้าเวทีบ่อย
อืมจ้ะ ทีนี้พอเห็นบอสโจมาทำหนังเรื่องนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยเนาะคะคุณแม่
ใช่ใช่เพราะว่าพี่ท็อปแกเอามาลงเนี่ยแหละมีนู่นนี่นั่นป้าเลยรู้ว่าเออมีอะไรบ้าง
อื ม คุณท็อปจากคลื่น
คลื่นคนลูกทุ่ง103
อ๋อค่ะพี่น้องค่ะนี่ฟังจากความ
สราวุธก็เพิ่งไป
ค่ะ
สัมภาษณ์คุณโจที่บ้านอยู่
ค่ะค่ะค่ะอืมนี่ฟังความรู้สึกจากคุณแม่นะคะ
จ้า
เนี่ยคุณแม่มีความรู้สึกแบบตื่นเต้น
จ้าโอเคค่ะขอให้หนังทำรายได้ถึง1,000 ล้านนะคะคุ้ณโจ
โอ ฝากถึง
ยมนินทร์กับน้องอุ๋งอิงนะคะรักนะคะ
อ่าอันนี้คือฝากถึงบอสโจเลยนะคะ
จ้าฝากถึงบอสโจเลยค่ะ
ค่ะว่าฝากถึงบอสโจขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จขอให้ยอดพุ่งเป้าเกินหนังสัปเหร่อนะคะขอให้
อ่า
รายได้ดีคนดูทั้งประเทศเลยค่ะ
อืม อืมทั้งประเทศและทั่วโลกนะคะคุณแม่เอา
ค่ะทั่วโลกด้วยต่างประเทศด้วย
โอ้ยฟังแล้วก็ขนลุกพี่น้อง
ค่ะ ใช่ขนลุกจริงๆเห็น teaser ที่ดูแล้วแบบอยากดูมาก
อืมบางคนก็ลุ้นว่าเออมันเป็นหนังแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องมาดูว่ามีอะไรให้เราศึกษาบ้างเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละภาคก็จะไม่เหมือนกัน
แต่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม หนังหนังไทยหนังของคนอีสาน <chuckles>
จ้ะ จ้ะหนังไทยได้ใช่ต้องอุดหนุนหนังของเราเราเป็นคน
จ้ะ อืม
สร้างมาด้วยกับมือตัวเองรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดในแต่ละช็อตเนี่ยก็คือสร้างจากเรื่องจริงไม่ต้องเอาเรื่องอื่นมาปะปนใช่ไหม
อืม ค่ะ อืมถ้าคุณแม่ไปดูพิธีเมื่อวานเนี่ยคุณแม่จะขนลุก <chuckles> ได้
แม่ก็อยากทีนี้แม่ขายของทุกวันเลยแม่ไม่ว่างจะไปไหนเนี่ยส่วนมากแม่จะว่างตอนบ่ายตอนบ่ายแม่ก็จะไปโน่นไปนี่มีดนตรีตรงไหนแม่ก็ไปดู
<chuckles> อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
แม่จะไปดูลูกทุ่งตามห้างอะไรไปนั่งเย็นๆสบายสบาย
อื ม อืมเนี่ยค่ะฟังความรู้สึกจากคุณแม่นะคะคุณแม่ชื่อ
<laughs> จ้า ชื่อปอเปีย
อ่า
แม่ปอเปียสาธินี
โอ้
จ้า
ขอบคุณนะคะคุณแม่ปอเปีย
จ้า
ค่ะ
ได้ไหม
<laughs> ค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็คือบรรยากาศตอนนี้นะคะพี่น้องนี่คือฟังที่ว่าเตรียมสถานที่นะคะ อันนี้คือพี่น้องค่ะนี่คือโรงหนัง ส่วนเนี่ยขวามือจุดนี้จะเป็นอันนี้นะคะ เนี่ย ย่างมาจุดนี้ก็พอเลยค่ะคายอ้อ17 กรกฎาคม พี่น้องค่ะนี่ใน เมเจอร์นะคะ อันนี้คือจะเป็นป้ายคายอ้อพี่น้องโอ้ อลังการแท้ขนลุกบ่ค่ะพี่น้อง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดหนังแล้วมาอยู่ในโรงหนังเมเจอร์กรุงเทพแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ โอ้ยเห็นแล้วขนลุกพี่น้องจ้าไม่น่าเชื่อว่าบอสโจจะทำได้ขนาดนี้ เมื่อกี้ก็ได้ฟัง แม่ๆที่อยู่ทางกทมนะคะพี่น้องความรู้สึกของเพิ่นว่าเป็นจังใดเพิ่นมีความรู้สึกแบบใด ฟังไปแล้วก็ขนลุกไปนำแล้วเพิ่นก็อวยพรให้บอสโจนะคะ เป็นจังใดแน่ก็เบิ่งติดตามเบิ่งในคลิปเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาถึงหน้างานแต่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศหน้างานให้เบิ่งก่อนค่ะว่าเป็นจังใดแน่ สุดยอดอลังการงานสร้าง บ่คิดว่าเนี่ยบอสโจสิเฮ็ดได้ขนาดนี้พี่น้อง จุดสถานที่ห้างใหญ่อลังการงานสร้าง โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมเอื้องสตอรี่ค่ะสวัสดีค่ะ